สิบปีก่อนเด็กชายกำพร้าถูกย่าไล่ออกจากบ้านในวันที่ทำบุญให้พ่อแม่ของตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับความลับที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องขนลุก แต่สิ่งที่เขาพบในบ้านหลังเดิม มันไม่ใช่คนและไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดคิด เสียงหนึ่งยังคงเรียกชื่อเขาเบาๆจากในบ้าน ต้นกลับบ้านแล้วหรือ แต่เจ้าของเสียงนั้นตายไปนานแล้ว ยามเช้าหมอกบางลอยคลอเหนือหลังคาไม้เก่า บ้านไม้สองชั้นที่เคยอบอุ่นบัดนี้เย็นชาและเงียบงัน เสียงรองเท้าแตะบนพื้นไม้ดังก้องในใจของต้น เขายืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้น บ้านที่เขาถูกไล่ออกมาเมื่อสิบปีก่อน ในวันที่ทุกคนกำลังทำบุญให้พ่อแม่ของเขา ย่าของเขาในวันนั้นใบหน้าเรียบเฉยแต่แววตาแข็งกร้าว เธอชี้นิ้วไปที่ประตูแล้วพูดเพียงว่า ออกไปจากที่นี่เจ้าคือเคราะห์ของบ้านนี้ ต้นจำได้แม่นทุกคำทุกเสียงสะอื้นของตนเอง ในมือมีเพียงถุงผ้าขาดขาดกับรูปเก่าของพ่อแม่ เขาเดินจากไปโดยไม่หันกลับ สิบปีผ่านไปเขากลับมาในวันที่ฝนตกปรอยๆ พื้นดินชุ่มน้ำมีกลิ่นอับชื้นและเศษใบไม้เน่า บ้านหลังนั้นยังอยู่แต่ดูเหมือนมันจะหายใจด้วยความเศร้า หน้าต่างเปิดค้าง ผ้าม่านสีขาวปลิวไหวราวกับมีใครอยู่ข้างใน เสียงลมลอดผ่านช่องไม้เหมือนเสียงพึมพำ หัวใจของต้นเต้นแรง เขาก้าวเท้าเข้าไปช้าๆ ฝ่าเท้าเย็นเฉียบเมื่อสัมผัสพื้นไม้ที่เปียก กลิ่นธูปลอยอวนอยู่ในอากาศ ราวกับมีใครเพิ่งทำพิธีบางอย่าง บนโต๊ะกลางห้องมีถ้วยข้าววางเรียงพร้อมน้ำหนึ่งแก้ว เขาเห็นกรอบรูปของพ่อแม่ยังอยู่ในที่เดิม แต่ข้างๆมีกรอบรูปใหม่ ภาพหญิงชราที่ใบหน้าคุ้นเคย ย่าของเขาเอง ต้นนิ่งงัน มือสั่นเทา ในจังหวะนั้นเองเสียงไม้บนพื้นด้านหลังดังเอียดเบาๆ เขาหันกลับช้าๆ ความมืดในมุมนั้นขยับเหมือนเงาคน และเสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบา กลับมาทำไม ลูกของเคราะห์ร้าย หัวใจของต้นหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขามองเห็นเงาร่างบางในชุดขาวยืนอยู่ตรงบันได ดวงตาเย็นชาเหมือนวันนั้นที่เธอไล่เขาออกจากบ้าน มือของเธอชี้ไปที่ประตูอีกครั้ง เหมือนสิบปีก่อน แต่ครั้งนี้ไม่มีใครหายใจอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้ว ต้นยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ร่างของเขาแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยสายตาของหญิงชราในชุดขาว แสงฟ้าแลบสาดผ่านหน้าต่าง ส่องให้เห็นใบหน้าซีดขาวของย่าอย่างชัดเจน ใบหน้าที่เหมือนในภาพถ่ายไม่มีผิด แต่ผิวซีดจนเกือบโปร่งแสง ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนกำลังพูดซ้ำ ออกไป ออกไปจากบ้านนี้ เสียงนั้นไม่ดังมากแต่ก้องสะท้อนในห้องร้าง ต้นก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เสียงพื้นไม้ดังเอี๊ยดตามจังหวะหัวใจที่เต้นแรง เขาพยายามหายใจลึกแต่ลมหายใจกลับติดขัด ในอกมีความหนาวเย็นแผ่ซ่านขึ้นมาจากปลายเท้า เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไป สายฝนภายนอกเริ่มตกหนัก เสียงฟ้าร้องประสานกับเสียงลมพัดแรง ม่านปลิวสะบัดจนชนโคมไฟที่แขวนอยู่ โคมแกว่งไปมาส่งเงาเคลื่อนไหวทั่วห้อง ต้นมองไปที่โต๊ะบูชาอีกครั้ง ถ้วยข้าวที่วางไว้เมื่อครู่กลับมีรอยช้อนตักลงไปแล้ว น้ำในแก้วหายไปครึ่งหนึ่ง หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น มือเย็นเฉียบจนไม่รู้สึกปลายนิ้ว เขากระซิบเสียงสั่น ย่าท่านตายแล้วไม่ใช่หรือ เงาในชุดขาวยืนนิ่งไม่ตอบ เพียงแค่ก้มหน้าแล้วเอื้อมมือออกมาช้าๆ ปลายนิ้วซีดขาวของเธอสั่นเล็กน้อย ราวกับต้องการแตะไหล่ของเขา ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน ตุบ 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 เหมือนมีใครลากของหนักบนพื้นไม้ ต้นชะงัก สายตาเบนขึ้นไปมองบันไดที่มืดสนิท เงาร่างอีกเงาหนึ่งปรากฏขึ้นตรงปลายบันได เป็นชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีซีดเปียกฝนทั่วตัว เขามองลงมาด้วยแววตาเศร้า เสียงย่าดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ฟังดูแผ่วเบาและปวดร้าว เขากลับมาแล้ว ลูกของข้ากลับมาแล้ว ต้นขมวดคิ้ว พ่อเขาเอ่ยออกมาแทบไม่เป็นเสียง ชายคนนั้นไม่ตอบเพียงเดินลงมาทีละก้าว แต่ทุกก้าวที่ย่างลงเสียงไม้กลับไม่ดังเลย ลมหายใจของต้นเริ่มสั่น ความกลัวและความสงสัยผสมกันในหัวใจ เขาอยากหนีแต่ขาไม่ขยับ มีบางสิ่งดึงให้เขาอยู่ตรงนั้น เมื่อร่างชายหนุ่มเดินมาถึงพื้น เงาของเขาซ้อนทับกับเงาของย่า ทั้งสองมองต้นนิ่งนาน ก่อนที่แสงฟ้าผ่าจะวาบขึ้นอีกครั้ง ภาพนั้นหายไปในพริบตา เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านประตู และโต๊ะบูชาที่ตอนนี้มีข้าวสามถ้วยเรียงกัน ต้นก้าวเข้าไปช้าๆ มือสั่นขณะยื่นไปแตะกรอบรูป กรอบรูปที่เคยมีเพียงภาพของพ่อและแม่ ตอนนี้มีรูปใหม่เพิ่มเข้ามา เป็นรูปของเขาเอง ในชุดเดียวกับที่เขาสวมอยู่ตอนนี้ เขาเผลอปล่อยกรอบรูปหล่น เสียงกระจกแตกดังสะท้อนก้องทั่วบ้าน ทันใดนั้นอุณหภูมิในห้องลดฮวบ เสียงลมหายใจของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลัง ช้าหนักและใกล้มาก เขาไม่กล้าหันกลับ มือเย็นเฉียบวางลงบนไหล่ของเขา น้ำเสียงหนึ่งกระซิบที่ข้างหู อยู่ที่นี่กับพวกเราเถอะ ที่นี่คือบ้านของเจ้าแล้ว เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและความโหยหา แต่แฝงด้วยพลังบางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ต้นรู้สึกเหมือนร่างถูกดึงลงสู่ความมืด เสียงฝนภายนอกค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความเงียบ และกลิ่นธูปที่ลอยอวนอยู่ในอากาศอย่างต่อเนื่อง ข้างนอกบ้านแสงฟ้าแลบวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาร่างสามเงายืนอยู่ตรงหน้าต่าง เงาของย่า เงาของพ่อแม่ และเงาของเด็กชายที่ไม่เคยจากบ้านไปไหนเลย สายฝนยังคงโปรยลงมาไม่หยุด เม็ดฝนกระทบหลังคาไม้ดังเปาะแปะราวกับเสียงเคาะประตูจากโลกอื่น ภายนอกบ้านดูเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ภายในกลับคล้ายถูกแช่แข็งในเวลา อากาศเย็นจนมองเห็นลมหายใจขาวขุ่นของต้น เขาพยายามขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หัวใจเต้นถี่รัวเหมือนกำลังหนีจากสิ่งที่มองไม่เห็น โต๊ะบูชาที่ตั้งอยู่กลางห้องมีเปลวเทียนสั่นไหว ทั้งที่ไม่มีลมพัดเข้ามา หยดเทียนไหลเป็นทางยาวเหมือนเลือดคน ไหลหยดลงบนพื้นไม้ชาชา ต้นก้าวถอย แต่เท้ากลับสะดุดบางอย่างที่พื้น เขาก้มลงมองเห็นผ้าขาวพับไว้เรียบร้อย ภายในมีผงเถ้าละเอียดสีเทาอ่อน บนกระดาษมีอักษรจางๆเขียนว่าอัฐิของหลานชายต้น เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ เขามองชื่อของตัวเองอีกครั้ง ความจริงที่ไม่อยากเชื่อค่อยๆซึมเข้าสมอง เสียงหัวเราะของย่าดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงหัวเราะแหบแห้งที่สะท้อนทั่วบ้าน เจ้ากลับมาถูกเวลาแล้ว หลานของข้า ต้นหันกลับทันที เงาร่างในชุดขาวยังคงยืนอยู่ตรงบันได แต่คราวนี้ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไป ดวงตาดำสนิท ไร้แววชีวิต ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างกว่าที่คนธรรมดาจะทำได้ เขาก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว หลังชนเข้ากับตู้ไม้เสียงดัง ประตูตู้เปิดออกเผยให้เห็นรูปถ่ายเก่าจำนวนมาก ทุกใบเป็นภาพของเขาในวัยต่างๆ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กจนถึงวันที่เขาจากบ้านไป แต่ภาพสุดท้ายทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น เป็นภาพของเขาในตอนนี้ ยืนอยู่หน้าบ้านในชุดเดียวกับที่สวมอยู่ ภาพนั้นถ่ายจากมุมที่เขายืนอยู่ในตอนนี้ ต้นขยับมือไปแตะกรอบรูป นิ้วสัมผัสกับความเย็นจัดจนรู้สึกเหมือนจับน้ำแข็ง ภาพนั้นสั่นเล็กน้อย แล้วค่อยๆมีหยดเลือดไหลออกจากตาของคนในรูป แสงเทียนพลันดับวูบ ความมืดเข้าครอบคลุมทั้งห้อง มีเพียงเสียงฝนที่ดังขึ้นเรื่อยๆ และเสียงลมหายใจของใครบางคนที่อยู่ใกล้เกินไป เจ้าจำได้ไหม เสียงย่ากระซิบจากข้างหู วันที่ข้าไล่เจ้าออกไปข้าไม่ได้อยากทำ แต่เจ้าต้องออกไปเพราะเจ้าไม่ใช่คนอีกแล้ว ต้นตัวสั่นหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ไม่ ข้าไม่ตายข้ายังมีชีวิตอยู่ข้ากลับมาแล้ว ทันใดนั้นแสงฟ้าแลบอีกครั้ง สะท้อนให้เห็นกระจกบานใหญ่ข้างผนัง ในกระจกนั้นเขาเห็นภาพของย่าชัดเจน แต่ตรงที่เขาควรจะเห็นเงาของตัวเองกลับว่างเปล่า เขากลั้นหายใจ ย่าค่อยๆเดินอ้อมมาข้างหน้า ยื่นมือออกมาแตะอกของเขาเบาๆ ทันใดนั้นร่างของต้นรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า ภาพทุกอย่างหมุนวน เสียงฝนหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง เขาพบว่าตนยืนอยู่กลางลานวัดเก่า รอบตัวมีเจดีย์แตกหักและเศษใบไม้แห้ง ตรงหน้ามีพระสงฆ์ชรานั่งหลับตาอยู่ เมื่อท่านลืมตาขึ้นสายตานั้นจ้องตรงมาที่เขา เจ้ากลับมาแล้วสินะ วิญญาณที่ยังไม่สงบ ต้นพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา พระสงฆ์พยักหน้าเบาๆแล้วกล่าวต่อ สิบปีแล้วที่เจ้าหลงวนอยู่หน้าบ้าน รอวันที่จะได้เข้ามาแต่ไม่เคยเข้าได้ คืนนี้ประตูเปิดเพราะถึงเวลาของเจ้าแล้ว หัวใจของต้นร่วงหล่น เขาเงยหน้ามองขึ้นเห็นควันสีเทาลอยจากลานวัด กลิ่นธูปคละคลุ้งเหมือนในบ้านเมื่อครู่ เงาร่างของย่าในชุดขาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ใบหน้าเธอดูอ่อนโยนกว่าที่เคย กลับบ้านเถอะที่นี่รอเจ้าอยู่มานานแล้ว เสียงนั้นเบาและเศร้า สายหมอกค่อยๆคลุมร่างของเขา ทุกสิ่งเริ่มพร่ามัว แสงสีขาวโอบรอบตัว ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือบ้านไม้หลังเก่าในแสงเช้าจางๆ ยืนอยู่ในลานหญ้าที่ชุ่มฝน หน้าต่างเปิดอยู่เหมือนรอต้อนรับใครบางคนกลับมาอีกครั้ง แสงเช้าที่ค่อยๆลอดผ่านหมอกจางนั้น อบอวลด้วยกลิ่นดินเปียกจากฝนเมื่อคืน หยดน้ำยังคงเกาะอยู่บนใบไม้ และบ้านไม้เก่าหลังนั้นก็ยังตั้งอยู่เงียบๆท่ามกลางความสงัด เสียงนกกระจอกส่งเสียงเบาๆอยู่บนหลังคา ประตูบ้านเปิดแง้มเล็กน้อย เหมือนใครเพิ่งเดินผ่านเมื่อไม่นานนี้ แต่ถ้ามองเข้าไปไม่มีเงาของผู้คนเลย ภายในบ้านกลิ่นธูปยังคงอบอวล ควันบางลอยขึ้นจากโต๊ะบูชา และในถ้วยข้าวสามถ้วยนั้น ข้าวยังอุ่น เหมือนเพิ่งถูกตักมาไม่นาน ภาพพ่อแม่และย่าถูกจัดวางเรียงกันอย่างสวยงาม ใต้กรอบทั้งสามมีกรอบที่สี่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ กรอบนั้นคือภาพของต้น ใบหน้าในภาพดูสงบ รอยยิ้มจางๆ แทบไม่ต่างจากตอนที่เขายังมีชีวิต ข้างหลังกรอบรูปนั้นมีกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ในที่สุดเจ้าก็ได้กลับบ้าน ขณะเดียวกันเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากหลังบ้าน หญิงชราคนหนึ่งในชุดผ้าถุงสีน้ำตาลเดินออกมาช้าๆ มือของเธอสั่นแต่แววตาอบอุ่น เธอมองไปที่โต๊ะบูชาแล้ว เอ่ยเสียงแผ่วเบา ต้นย่าให้อภัยเจ้าแล้วนะ น้ำตาหยดหนึ่งไหลอาบแก้มเหี่ยวย่น เธอยกมือไหว้ภาพทั้งสี่กรอบ แสงแดดเช้าส่องลอดผ่านหน้าต่าง กระทบกับกรอบรูปของต้นจนเกิดประกายแสงเล็กๆ แต่แล้วเธอก็หยุดนิ่ง เพราะเสียงบางอย่างดังขึ้นจากบนชั้นสองของบ้าน เสียงฝีเท้าเบาๆเดินช้าๆเหมือนมีคนอยู่ข้างบน เธอยืนนิ่งหัวใจเต้นแรง มือที่ถือพวงมาลัยสั่นจนกลีบดอกมะลิร่วง เธอเงยหน้ามองขึ้นไปบนบันไดไม้มีเงาร่างหนึ่งเดินลงมาช้าๆ ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีขาว ผมเปียกนิดๆเหมือนเพิ่งอาบน้ำ ใบหน้าอ่อนโยนแต่ซีดขาว เขามองมาที่เธอแล้วยิ้ม ย่า ผมกลับมาแล้ว เสียงนั้นอบอุ่นและคุ้นเคย หญิงชราอ้าปากจะพูดแต่เสียงขาดหาย น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอก้าวเข้าไปหาแต่ร่างของชายหนุ่มเริ่มซีดจาง แสงสว่างจากหน้าต่างสาดผ่าน เงาของเขากลายเป็นควันสีขาวบางๆ ลอยขึ้นสู่เพดานก่อนจะหายไปอย่างช้าๆ หญิงชราทรุดตัวลงกับพื้นมือยังคงเอื้อมไปในอากาศ เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นในห้องเงียบ ย่าขอโทษ ขอโทษที่ไม่เคยกอดเจ้าเลยสักครั้ง ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ม่านสีขาวปลิวเบาๆ และในจังหวะนั้นเองกลิ่นหอมของดอกมะลิอบอวลไปทั่วบ้าน เหมือนใครบางคนเพิ่งเดินผ่าน หญิงชราหันมองไปที่โต๊ะบูชาอีกครั้ง ในถ้วยข้าวใบหนึ่งมีรอยตักเล็กๆปรากฏขึ้น และเทียนที่ดับไปนานแล้ว กลับลุกติดขึ้นอีกครั้งเอง แสงเทียนนั้นสั่นไหว สะท้อนบนกรอบรูปของต้นจนเหมือนรอยยิ้มของเขาขยับ หญิงชราเงยหน้ามอง น้ำตายังเปื้อนแก้มแต่ใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆ เจ้าคงได้พักแล้วสินะ หลานของย่า เสียงลมสงบลง ทุกอย่างรอบบ้านนิ่งเงียบ มีเพียงเสียงนกร้องรับแสงเช้า และแสงแดดที่อาบบ้านหลังเก่าอย่างอ่อนโยน แต่หากใครเดินผ่านในยามค่ำ มักจะเห็นแสงเทียนเล็กๆ ส่องออกมาจากหน้าต่างชั้นบน บางคืนมีเสียงคนพูดคุยเบาๆคล้ายเสียงครอบครัว เสียงหัวเราะของชายหนุ่มกับหญิงชรา และกลิ่นดอกมะลิที่ลอยอบอวลอยู่เสมอ คืนต่อมา หมอกขาวคลี่คลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน แสงจันทร์ซีส่องผ่านทิวไม้ เงาของบ้านไม้เก่าหลังนั้นทอดยาวบนพื้นดินราวกับรากไม้โบราณ รอบบ้านเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดที่ขับขานเป็นจังหวะ แต่ในความเงียบนั้นกลับแฝง ด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ บางอย่างที่ทำให้ผู้ที่เดินผ่านหน้าบ้านรู้สึกขนลุกวาบโดยไม่รู้สาเหตุ หญิงชรานั่งอยู่ที่ระเบียง ในมือถือรูปถ่ายของต้น เปลวเทียนข้างๆแกว่งไปตามแรงลมอ่อน เธอหลับตาฟังเสียงธรรมชาติที่แผ่วเบา ทว่ามีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา เสียงเด็กชายหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นลอยมาจากในบ้าน ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงจินตนาการ เธอลืมตาหันมองเข้าไปในห้อง ประตูที่ควรปิดกลับเปิดกว้าง ผ้าม่านปลิวช้าๆเหมือนมีใครเดินผ่าน และแสงเทียนในห้องนั้นสว่างขึ้นโดยไม่มีใครจุด หญิงชราเอ่ยเสียงเบา ต้น เจ้ากลับมาอีกแล้วหรือ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นบนบันได ทีละก้าวแชร์มั่นคง เหมือนในคืนที่เขากลับมาเมื่อสิบปีก่อน เธอยกมือไหว้ภาพถ่าย แต่ในขณะที่ทำอยู่นั้น แสงเทียนทั้งหมดในบ้านดับพร้อมกัน ความมืดปกคลุมอย่างรวดเร็ว เธอได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆอยู่ข้างหลัง ชิดจนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยียบที่ต้นคอ หัวใจเต้นแรงแต่ร่างไม่กล้าขยับ เธอรู้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนเป็น ย่า เสียงเรียกนั้นคุ้นเคยและอบอุ่น แต่แฝงด้วยบางสิ่งที่แตกต่างไปจากความเป็นมนุษย์ หญิงชราหันกลับอย่างช้าๆ ร่างโปร่งใสของชายหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้น แสงจันทร์ลอดผ่านทะลุร่างเขา แต่รอยยิ้มของเขากลับชัดเจน ข้าคิดถึงย่า คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความเศร้า หญิงชราเอื้อมมือออกไปแต่มือเธอกลับสัมผัสเพียงอากาศ ร่างนั้นยิ้มบางแล้วค่อยๆยกมือขึ้นแตะอกตนเอง ข้ายังอยู่ที่นี่เสมอไม่ได้ไปไหน ลมเย็นพัดวูบเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านสะบัดแรงราวกับพายุ รูปภาพทั้งหมดบนผนังเริ่มสั่นไหว เทียนที่ดับไปแล้วกลับลุกติดขึ้นอีกครั้ง ภาพในกรอบเริ่มเปลี่ยน ภาพพ่อแม่ของต้นยิ้มกว้างขึ้น ส่วนภาพของต้นกลับเริ่มเคลื่อนไหว รอยยิ้มของเขาในภาพขยับเหมือนมีชีวิต หญิงชราเบิกตากว้าง มือสั่นเทาแต่ไม่กล้าวางรูปถ่ายลง เธอเห็นแสงอ่อนๆลอยขึ้นจากกรอบรูป รวมตัวกันกลางอากาศเป็นรูปร่างของต้นอีกครั้ง คราวนี้เขาดูสงบกว่าเดิม แววตาอบอุ่นเหมือนตอนเด็กๆที่เคยมานั่งซบตักย่า เขาคุกเข่าลงตรงหน้า แล้วยกมือไหว้ ย่า ขอโทษที่ทำให้ท่านเจ็บปวด ขอโทษที่จากไปโดยไม่มีคำลา น้ำตาของหญิงชราไหลพราก เธอสั่นศีรษะเบาๆ ย่าเป็นฝ่ายผิดเอง ย่าคือคนที่ไล่เจ้าออกไป ย่าทำเพราะกลัว ไม่ใช่เพราะไม่รัก ต้นยิ้มบาง ย่าทำเพราะหวังดีข้ารู้ เขายื่นมือมาสัมผัสมือของเธอ แม้สัมผัสนั้นจะเย็นแต่กลับอบอุ่นในใจ แสงสีทองค่อยๆล้อมรอบร่างของเขา เสียงสวดมนต์จากวัดใกล้ๆดังแว่วเข้ามาในสายลม หญิงชราเงยหน้ามองแสงนั้นค่อยๆจางลง ก่อนที่ร่างของต้นจะหายไป เขาเอ่ยขึ้นเบาๆ อย่าร้องไห้เลยย่า ข้ายังอยู่ตรงนี้เสมอ ในทุกลมหายใจของบ้านหลังนี้ เมื่อแสงสุดท้ายดับลง หญิงชรายังคงนั่งอยู่ตรงนั้น แสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้าที่มีรอยยิ้ม เธอมองไปยังโต๊ะบูชา เห็นเทียนทั้งสี่เล่มลุกไหม้อย่างสงบ เปลวไฟทั้งสี่รวมกันเป็นแสงเดียว และในแสงนั้นมีเงาร่างชายหนุ่มยืนอยู่ข้างย่า เขาหันมามองแล้วกล่าวบางสิ่งที่เธอไม่ได้ยิน ก่อนจะหายไปพร้อมสายหมอก รุ่งเช้าวันต่อมา เพื่อนบ้านเดินผ่านมาเห็นประตูบ้านเปิดอยู่ หญิงชรานั่งพิงเก้าอี้ไม้ยิ้มอย่างสงบ บนตักของเธอมีกรอบรูปสี่กรอบวางซ้อนกัน ข้างๆมีกลิ่นดอกมะลิหอมอบอวลทั่วบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น แต่จากวันนั้นมา บ้านหลังนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย บางคืนในยามฝนตก ผู้คนจะได้ยินเสียงหัวเราะของชายหนุ่มและหญิงชรา ดังลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นบน พร้อมกลิ่นดอกมะลิที่ลอยมาตามสายลม เหมือนคำสัญญาว่าความรักไม่เคยหายไปไหนเลย หลายปีผ่านไป บ้านไม้หลังนั้นค่อยๆถูกธรรมชาติโอบกลืนเถาวัลย์เริ่มเลื้อยคลุมตามขอบหน้าต่าง ต้นไทรเล็กๆงอกขึ้นข้างรั้วแต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดบ้านหลังนี้ยังคงยืนอยู่ ไม่เคยผุพังลงเหมือนบ้านเก่าหลังอื่นในละแวกเดียวกัน ชาวบ้านยังพูดถึงมันด้วยเสียงแผ่ว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตกพวกเขาบอกว่าบางคืนจะเห็นแสงเทียนวาบอยู่บนชั้นสองบางครั้งมีเงาคนเดินผ่านหน้าต่าง และทุกครั้งที่ลมพัดกลิ่นดอกมะลิจะลอยมาตามสายลมเสมอ เด็กๆในหมู่บ้านเรียกที่นั่นว่าบ้านของย่ากับต้น เพราะแม่ย่าจะเสียชีวิตไปนานทุกคืนวันพระจะมีเสียงคนกวาดพื้นเบาๆดังลอดออกมาจากข้างในคล้ายมีใครกำลังทำความสะอาดบ้านเตรียมต้อนรับใครบางคน วันหนึ่งมีชายหนุ่มจากกรุงเทพเดินทางมาที่หมู่บ้านเขาชื่อภาสิน เป็นนักถ่ายภาพที่ชอบเก็บภาพบ้านเก่าและเรื่องเล่าลึกลับเมื่อได้ยินชาวบ้านพูดถึงบ้านย่ากับต้นเขาก็เกิดความสนใจทันที แม้คนเฒ่าคนแก่จะเตือนว่าไม่ควรเข้าใกล้แต่ภาสินกลับยิ้มบางๆแล้วพูดว่าผมไม่กลัวหรอกครับผมอยากเห็นความจริงด้วยตา เย็นวันนั้นเขาเดินไปถึงหน้าบ้านประตูไม้เก่าปิดอยู่ครึ่งหนึ่งเถาวัลย์พันจนแทบมองไม่เห็นช่องทางเข้าแต่เมื่อเขาก้าวเข้าใกล้ประตูนั้นกลับส่งเสียงเอี๊ยด แล้วเปิดออกเองอย่างช้าๆกลิ่นดอกมะลิหอมจางๆลอยมาตามลมในอากาศมีฝุ่นลอยระยิบในแสงเย็นเขายกกล้องขึ้นถ่ายภาพทันทีทุกครั้งที่กดชัตเตอร์เขารู้สึกเหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่นอกกรอบสายตาภายในบ้านยังคงมีโต๊ะบูชาอยู่ตรงเดิมภาพถ่ายสี่กรอบตั้งอยู่เรียงกันแต่ภาสินสังเกตเห็นบางอย่างใต้กรอบรูปหนึ่งมีดอกมะลิสดเพิ่งวางไว้ใหม่ๆกลีบยังไม่ร่วงและกลิ่นหอมแรงเกินกว่าจะเป็นของที่วางมาหลายวันใครยังเข้ามาในบ้านนี้อยู่เขาพึมพำขณะนั้นเองเสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน ตุบตุบเหมือนมีใครลากเท้าเดินเสียงนั้นหนักและช้าแต่ชัดเจน ภาสินค่อยๆเดินขึ้นบันไดไม้เก่าดังก้องตามแรงเท้าของเขา เมื่อถึงชั้นสองเขาเห็นประตูห้องหนึ่งเปิดแง้มภายในมีแสงเทียนเล็กๆส่องวูบวาบเขาก้าวเข้าไปและในวินาทีนั้นเอง กล้องในมือดับไปเองอย่างไม่มีเหตุผลแสงเทียนนั้นส่องให้เห็นเงาคนสองคนหญิงชรานั่งอยู่ข้างชายหนุ่มในชุดขาว ทั้งคู่หันมามองเขาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นแต่ร่างของพวกเขาโปร่งใสราวกับละอองหมอกภาสินถอยหลังคุณคุณเป็นใคร เสียงของเขาสั่นแต่ดวงตาไม่ละจากภาพตรงหน้า หญิงชรายิ้ม เราอยู่ที่นี่มานานแล้ว เจ้าคือคนแรกที่กล้าเข้ามาโดยไม่กลัว พศินพยายามกลืนน้ำลาย ผมแค่อยากรู้เรื่องของบ้านนี้ ชายหนุ่มในชุดขาวเอียงศีรษะนิดๆ บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย แต่มันก็ต้องมีใครบางคนมาปิดประตูให้เรา แสงเทียนเริ่มสว่างขึ้น เงาทั้งสองค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้น เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง ลมเย็นวูบผ่านหน้าเขาทำให้ผมของพศินปลิวตามแรง หญิงชราหันไปพูดกับชายหนุ่ม ถึงเวลาของเราแล้วหลานเอ๋ย ต้นพยักหน้าชาๆก่อนจะหันมามองพศินอีกครั้ง ช่วยบอกคนข้างนอกทีว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านผี มันคือบ้านของความรักที่ยังอยู่แม้หลังความตาย คำพูดนั้นทำให้พศินยืนนิ่ง แสงเทียนวาบขึ้นอีกครั้งแล้ว ทั้งคู่ก็หายไป เหลือเพียงกลิ่นมะลิที่หอมอบอวลจนแทบล้นห้องพศินเดินลงมาด้วยหัวใจที่เต้นแรง เขามองรอบบ้านเป็นครั้งสุดท้าย แล้วปิดประตูอย่างเบามือ ขณะก้าวออกไปเขาหันกลับมามอง เห็นแสงเทียนเล็กๆวาบขึ้นที่หน้าต่างชั้นสอง วันรุ่งขึ้นเขากลับมาที่กรุงเทพ เมื่อเปิดกล้องดูภาพที่ถ่ายเมื่อคืน ภาพทุกใบชัดเจนยกเว้นภาพสุดท้าย ภาพนั้นเป็นห้องบนชั้นสอง และตรงกลางภาพมีชายหนุ่มในชุดขาวยืนอยู่ข้างหญิงชรา ทั้งสองมองกล้องแล้วยิ้มอย่างสงบ ในมุมล่างของภาพมีประโยคที่ไม่เคยอยู่ในบ้านเขียนขึ้นมาเอง ด้วยลายมืออ่อนโยนว่า ความรักไม่ตาย มันเพียงเปลี่ยนที่อยู่เท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาภาสินไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีก แต่ทุกครั้งที่เขาถ่ายภาพบ้านเก่า กลิ่นมะลิจะลอยมาแตะจมูกเสมอ ราวกับต้นและย่ากำลังเฝ้ามองอยู่ไม่ไกล เฝ้าดูคนรุ่นใหม่ ให้รู้ว่าสิ่งที่คงอยู่เหนือกาลเวลา ไม่ใช่ความกลัว แต่คือความรักที่ไม่ยอมลืมกัน หลายปีต่อมา หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นเปลี่ยนแปลงไปมาก ถนนดินกลายเป็นถนนลาดยาง บ้านเรือนใหม่ๆผุดขึ้นแทนที่เรือนเก่า แต่ท่ามกลางสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่เหล่านั้น บ้านไม้ของย่ากับต้นยังคงตั้งอยู่ตรงที่เดิม นิ่งสงบและงดงามอย่างแปลกประหลาด แม้ไม้เก่าจะซีดจางไปตามกาลเวลา แต่กลับไม่มีร่องรอยผุพัง ไม่มีฝุ่นไม่มีแมลง เหมือนใครบางคนยังดูแลอยู่ทุกวัน คนรุ่นใหม่ในหมู่บ้านเริ่มมองบ้านหลังนั้นต่างออกไป ไม่มีใครเรียกมันว่าบ้านผีอีกต่อไป แต่เรียกด้วยความเคารพว่า เรือนแห่งความรัก วันหนึ่งเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งถือพวงมาลัยมะลิในมือ เธอเดินมาอยู่ที่หน้าบ้าน มองผ่านช่องประตูไม้ที่เปิดแง้ม แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านฝุ่นบางที่ลอยอยู่ในอากาศ และในจังหวะนั้นเธอได้ยินเสียงแผ่วๆดังมาจากข้างใน กลับบ้านแล้วหรือหลานรัก เด็กหญิงชะงักหันมองรอบตัว ไม่มีใครอยู่เลย แต่กลิ่นมะลิหอมหวานอบอวลรอบตัวเธอ เธอยิ้มและวางพวงมาลัยไว้หน้าประตู ก่อนจะยกมือไหว้อย่างเคารพ ให้ย่ากับพี่ต้นนะคะ ลมอ่อนๆพัดผ่าน ดอกมะลิบางดอกปลิวเข้าไปในบ้าน ประตูไม้ค่อยๆปิดลงเองอย่างแผ่วเบา หลังจากวันนั้น ไม่มีใครเห็นเงาหรือแสงประหลาดจากบ้านหลังนั้นอีก แต่ในทุกเช้า กลิ่นมะลิจะลอยมาตามสายลมจากทิศทางนั้นเสมอ ชาวบ้านบอกกันว่า นั่นคือสัญญาณของการจากลาอย่างสงบ เพราะวิญญาณของย่าและต้นได้เดินทางต่อไปด้วยกันแล้ว ในยามเย็นเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เงาของบ้านไม้หลังนั้นทอดยาวลงบนพื้น ราวกับกำลังโอบอุ้มใครบางคนที่มองไม่เห็น และหากใครเงี่ยหูฟังให้ดี จะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยมากับสายลม เสียงของหญิงชรากับหลานชาย ที่ยังอยู่ด้วยกัน ในบ้านที่ไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่คือที่พักของความรักนิรันดร์